สวัสดีผู้ชมนะก็ถูก Puppy Bandicoot Channel นะฮะ อยู่กับรายการที่ห่างหายกันไปนานนะฮะ การเล่นเกมอย่างทรหดเติมความนิดหน่อยใส่คำว่า challenge ลงมา เรื่องความรุนแรงอะไรผมก็จะลดลงมานะครับ ให้มันเป็นแบบ challenge ในเกม นะครับในเกมง่ายๆ แต่เล่นได้คุณได้รับตังค์ถ้าบอกว่าจะเหมือนบิสบีทก็ไม่เป็นอย่างนั้นแหละ
เจ้าคุณทำให้คนอื่นรู้ตำแหน่งเราเลยโยจิมี่คุณฆ่าผม
ตอนนี้ผมอยู่ในร้าน Space Console นะฮะ ก็รู้จักกับพี่เขามานาน ก็จะมา มอบของขวัญปีใหม่ ให้กับเขานะฮะ มาดูว่าเขาจะได้เงินไปเท่าไหร่นะครับ ส่วนถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากจะเข้าเล่นเกม เดี๋ยวสร้างรายได้แล้วก็ปุ่มสมัครได้นะฮะก็ค่อยๆพัฒนาไปนะครับ เอาละ เดี๋ยวจะไปพบกับคุณกิตได้เลยนะครับ จะมาอธิบายในเกมตัวมินิเกมใน Minecraft นะฮะ รอคุณกิตเขาตัดเล็บก่อนนะฮะ ก็เกมแรกเนี่ยก็ง่ายๆที่ทั่วโลกเขาฮิตกันนะฮะ เน้น ฝีมือคือ parkour ถ้าคุณกิตโดดไปถึงตรงนั้นได้ในเส้นชัย ตรงนั้นคุณกิตก็จะได้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ไปฟรีๆ แล้วเกมที่สองนะครับ เกมนี้จะเรียกว่าเป็นเกมวัดความโลภนะครับ โดยคุณกิตนะฮะจะต้องเลือกจุดที่หนึ่งหรือจุดที่สองในการขุดบล็อกเพชรนะฮะ บล็อกถ้าขุดบล็อกเพชรต่อบล็อกจะได้หนึ่งร้อยบาท มาวัดความโลภกันว่าคุณกิตจะขุดเยอะขนาดไหน แต่มีข้อเสียนะครับ ถ้าคุณกิตขุดแล้วไปตกลาวาตายหาเนี่ย เงินที่สะสมมาต่อบล็อกจะไม่ได้เลย เดี๋ยวจะให้ลอง test หนึ่งรอบ คุณกิตเข้าใจกติกาที่ผมอธิบาย
อ่าเข้าใจแต่มันต้องเริ่มตรงนู้น
อย่างนี้ทดลองเล่นหนึ่งรอบนะฮะ อ่ะ
อืมมันก็ยากอ่ะ
จะเอาจริงยังครับ
มาเอาจริงเลย
เอาจริงเลยนะฮะ พร้อมยังครับ
อืมนะ อืมพร้อม
สาม สอง หนึ่ง เริ่ม
อือหือ
อ่ะ โอเค game over นะฮะ
จะ
ตอนนี้เกมแรกคุณกิตทำไม่ได้นะครับ อดเงินรางวัลหนึ่งร้อยบาทไป ตอนนี้ได้แน่นอน เกมนี้จะมีชื่อว่าวัดความโลภขุดแล้วสามารถหยุดได้ แต่ถ้าขุดแล้วเราโมบมาก ขุดตกลาวา เงินสะสมที่คุณกิต ขุดมาจะหายไปเลย นะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมจะให้คุณกิตนะครับ เลือก
เลือกสอง
สองนะครับ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ่ะ ตอนนี้คุณกิตขุดไปแล้วหนึ่งบล็อกได้สามร้อยอ่าได้ร้อยบาทนะครับ เรื่อยๆ
โอเค
อ่ะ
หนึ่งบล็อก
อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆ
สอง
ตอนนี้ได้สองร้อยแล้วนะครับ คุณกิตจะหยุดไหมครับ
ไปต่อ
ถ้าไปต่อขุดต่อครับ
อืมเรียบร้อย
สองเกมแรกที่คุณกิตเล่นนะครับ ไม่ได้เลยครับ ตอนแรกขุดบล็อกสองร้อย พอขุดบล็อกต่อไปตกลาวาอดได้รางวัลนะครับผมก็เลย อ่าคุณกิตเลือกสีอะไรครับ
สีฟ้าครับ
สีฟ้านะครับ อ่าโดยจะให้หนึ่งนาที เหมือนเดิม นะครับ เราจะเริ่มจับนะฮะถ้าไก่ยืนตำแหน่งเดิมของสีฟ้าคุณกิตจะได้สองร้อยบาทนะครับถ้าไก่ ยังอยู่กับสีที่คุณกิตเลือกคุณกิตได้สองร้อยบาท อ่ะสามสองหนึ่ง เริ่มได้ มาเปล่าจะกลับมาเปล่าอีกสิบวิสุดท้าย โอเค โอเค ในที่สุดคุณกิตก็ชนะเกมไก่นะครับเกมเจี๊ยบเลือกสี เดี๋ยวผมจะมอบนี้ให้กับสองร้อยนะฮะถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ เอาละเพื่อช่องของผมจะได้เปิดสร้างรายได้และเปิดปุ่มสมัครได้นะครับในทุกๆปีผมจะหาอะไรมา challenge อย่างนี้นะครับเป็น wannabe มิสเตอร์บีก็นิดนึงนะฮะ เอาละเดี๋ยวผมจะมอบตังค์ให้กับคุณกิตนะครับอ่ะนี่นะฮะ เพราะว่าคุณกิตเขาไม่อยากออกกล้องนะครับโอเคครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะเราเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับชื่อรายการทรหด challenge นะครับบ๊ายบาย